เมื่อพูดถึงรถ SUV สายลุยที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน และพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนนชื่อที่หลายคนคิดถึงเป็นอันดับแรกคือ Mitsubishi Pajero และในปี 2026 นี้รุ่นใหม่ ก็กลับมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังถูกปรับให้ดูล้ำ และแข็งแรงมากกว่าเดิมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวยาว ให้ความรู้สึกดุดันผสานกับกระจังหน้าแนว Dynamic Shield แบบใหม่ที่ช่วยให้รถทั้งคันดูบึกบึน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมุมมองด้านข้างมีเส้นสายที่คมชัดขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความเท่และภาพลักษณ์ความเป็นรถลุยเต็มตัว ขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ และกันชนหลังที่ปรับให้ดูสปอร์ตขึ้นอย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Pajero 2026 ให้ความรู้สึกกว้างขวาง และทันสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดวัสดุในห้องโดยสารถูกยกระดับให้หรูขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสารได้ดีการจัดวางคอนโซลกลาง และหน้าจอแสดงผลใหม่ ใช้งานง่ายขึ้นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบถ้วนระบบเสียงได้ รับการปรับปรุงให้คุณภาพดีขึ้น ส่วนพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังยังคงกว้าง และสบายเหมาะสำหรับเดินทางไกลระบบปรับอากาศแยกโซน และช่องแอร์รอบคัน ช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับความสบายเท่ากันนอกจาก หากนี้ยังมาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงจาก Mitsubishi ที่อัปเดตใหม่ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะถือเป็นจุดเด่นของ Pajero เสมอ และรุ่นปี 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ให้แรงบิดที่ดีขึ้นทำงานร่วมกับเกียร์ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองดีทั้งการขับในเมือง และการลุยทางไกลการขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงตัวถังนิ่งเงียบและเกาะถนนดีขึ้นระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 4WD ได้รับการปรับปรุงให้ฉลาดขึ้นรองรับทั้งทางดำทางดิน และการเดินทางที่ต้องการความทนทานสูง ช่วงล่างเซ็ตมาให้ซับแรงกระแทกได้ดีแม้จะขับบนถนนที่เป็นหลุมบ่อก็ยังรู้สึกสบาย พร้อมยังคงความแข็งแรงสไตล์รถออฟโรดเต็มตัวสำหรับราคาคาดการณ์ Mitsubishi Pajero 2026 จะยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ในตลาดรถออฟโรดขนาดใหญ่ พร้อมอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามามากขึ้น ทำให้ความคุ้มค่ายังคงเป็นเหตุผลที่หลายคนเลือก Pajero ทั้งในด้านสมรรถนะความทนทานและความอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทั้งครอบครัว และการผจญภัยในเส้นทางสุดท้าทาย หากคุณนก